คู่เอกของรายการศึกเพชรวิเศษครับโดยณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ประจำวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2559 มาดูมวยต่างศึกต่างสายครับเพชรมรกต ว.สังข์ประไพพบกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ครับ137 ปอนด์ครับขึ้นมานี่เพชรมรกตต่อ 5-4 กรรมการเมื่อสักครู่วรศักดิ์ภักดีคำครับ กรรมการน้ำดีของสนามมวยเวทีราชดำเนินแล้วก็ของวงการมวยครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ เพชรมรกตจากเพชรยินดีเคยเอาชนะยอดพนมรุ้งจากกลุ่มบ้านพลเมืองดีมา1ครั้งที่ราชดำเนินแห่งนี้ ฮุกซ้ายครับแข้งขวาเจอหมัดซ้ายของเพชรมรกตครับเสียบเข่าซ้ายครับเพชรมรกต ยก3ปล่อยตัวมานี่เพชรมรกตต่อ 11-8 ครับ ตั้งแขนเจอเข่าขวาของยอดพนมรุ้งครับนี่ครับขวาละคาครับ ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นี่ฟอร์มระยะหลังก็แหมขยับขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับชนะคะแนนฤทธิวดาสอนิพาพรครับมาพลิกแพ้แลมโบ้เพชรปตอและล่าสุดก็ชนะคะแนนฤทธิวดาอีกครั้งหนึ่งที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนเพชรมรกตครับก็ชนะคะแนนยอดพนมรุ้งแพ้เพชรพนมรุ้งชนะน็อกยก2ศิลาฤทธิ์ช3พี่น้องที่ญี่ปุ่นครับ รูปร่างสูงยาวนะครับนักชกจากอุบลราชธานีครับ เมียหนึ่งลูกหนึ่งครับ อายุ21 22ครับส่วนยอดพนมรุ้งยังโสดอยู่ครับ นักชกจากเมืองอุเหมือนกันครับแต่เป็นอุดรธานีครับ เสียบซ้ายไปแม่ก็พยายามจะทุ้งขวาครับกรรมการแยกออกมาครับ ยาวใหญ่ทั้งคู่เหนื่อยหน่อยครับกรรมการวรศักดิ์ เดินเข้าหาครับยอดพนมรุ้ง ถีบ แข้งขวาไม่ถึงอีกแข้งขวาเกี่ยวแล้ววางซ้ายคืนครับ หมัดขวาของยอดพนมรุ้งเจอเข่าซ้ายของเพชรมรกต หมัดขวาครับยอดพนมรุ้งตีเข่าซ้ายครับเป็นเด็กที่มีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับทางด้านของยอดพนมรุ้งครับ สไตล์การชกมวยของเขานี่ไม่ค่อยจะยอมอะไรง่ายๆครับ แข้งซ้ายครับเพชรมรกต ค่าตัวนี่ 140,000 บาท 150,000 บาทมีแน่นอนครับเพชรมรกตยอดพนมรุ้งก็หลักแสนครับ หมดยกที่3เพชรมรกตนี่หมดยก3ขึ้นยก4นี่ต่อ 4-1 เลยนะครับ ติวเข้มเลยครับอ้วนเมืองนนท์ครับโปรโมเตอร์เพชรเมืองนนท์ของลุมพินีครับวางแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาครับยอดพนมรุ้ง เนี่ยครับคือมวยที่ชกแล้วแบบมีจินตนาการครับ ไม่ได้ชกแบบทื่อๆครับมันต้องมีปรับเกมของตัวเองไปเรื่อยๆครับบนเวทีประสบการณ์ก็มีส่วนเยอะนะครับไอ้เรื่องตรงนี้ครับ บางทีออกลูกตกใจนี่นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับก็ชกมันทรงเดิมนะครับ เข่าแรกเข่าครับแข้งขวาครับยอดพนมรุ้ง แข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายของเพชรมรกต หมัดขวาไม่ถึงเจอกระแทกหมัดขวาถีบซ้ายแทงเข่าซ้ายครับเพชรมรกตครับคล้องมาคล้องมาแล้วมาเสียบไม่ได้เสียบซ้ายกระแทกหมัดแล้วหมัดซ้ายครับแม่วันนี้นี่เน้นไปที่หมัดเยอะครับ อาจจะไม่หนักหน่วงรุนแรงหวังผลขนาดที่ทำให้คู่ต่อสู้โดนนับโดนน็อกแต่ว่าทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ เนี่ยครับระวังข้างล่างก็คือลูกถีบระวังข้างบนก็คือหมัดแย็บครับทางด้านของยอดพนมรุ้ง นี่คือเกมที่มันต้องเปลี่ยนไปตามวาระและโอกาสในการเจอกับคู่ต่อสู้ที่แตกต่างครับ หมัดขวาหมัดขวาอีกทีหนึ่งครับยอดพนมรุ้ง กระทุ้งซ้ายกระทุ้งขวาครับ พยายามจะเวียงเวียงล้มล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มแม่ ก็ นั่นแหละครับเข่าติดพื้นทั้ง3คนครับรวมกรรมการด้วยโอ้โหโยนเข่าซ้ายมากระแทกหมัดขวาครับเพชรมรกต ดูเหมือนชกสบายๆนะครับเพชรมรกตครับ กองเชียร์นี่ไปสั่งอะไรกินรอแล้วครับ รอรับตังค์แล้วก็ไปจ่ายแค่นั้นเองหมัดซ้าย แต่ว่าให้ติดตามดูดีๆครับมวยคู่นี้ กระทุ้งเข่าขวามาหมัดมาครับหมัดเสียบซ้ายครับโอ้เอาละครับชุดนี้ทำได้สวยครับ ยอดพนมรุ้ง คือตลาดนี้ไปนี่4 30 40 1เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มตื้นขึ้นมาครับ ยอดพนมรุ้งเดิน แข้งซ้ายครับเพชรมรกตแทงเข่าซ้ายมาครับยอดพนมรุ้ง กระทุ้งซ้ายครับเพชรมรกต ตั้งแขนแทงขวามาครับยอดพนมรุ้งครับยัดไส้สวยครับ กระทุ้งขวาอีกทีหนึ่งแต่ว่าเพชรมรกตก็เสียบซ้ายมาครับ แข้งขวา เสียบซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายกระทุ้งขวาครับยอดพนมรุ้ง เพชรมรกตพยายามจะเอาคืนครับ โอ้ได้ลูกชัดเจนครับ ฟันศอกซ้ายครับเพชรมรกตแทงเข่าซ้ายมาเจอซ้ายโต้ครับ ตีซ้ายครับเพชรมรกตยอดพนมรุ้งมาขวาครับ โอ้ปั่นป่วนแล้วครับตอนนี้บนล็อกปั่นป่วนแล้วครับ กระแทกหมัดขวาไว้ครับเพชรมรกต แข้งขวายอดพนมรุ้ง มาสองแข้งครับ มาสองแข้งครับ ขยับเข้าหา ขยับเข้าหาครับเนี่ยครับไม่มีลูกท้อครับท้อเอาไว้ให้ลิงถือครับปีนี้ครับ ปีนี้ปีลิงครับ โอ้โหเนี่ยครับพลิกเลยนะครับยก4หมดไปแล้วนะครับกลับมานี่เสมอยอดพนมรุ้งครับ แต่เกมมันต้องเดินต่อครับยอดพนมรุ้ง คือเรื่องของราคาต่อรองนี่กลับมาเสมอน้ำเงินนะครับเพียงแต่ว่าอาวุธนี่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับกรรมการชอบแบบไหนครับ เพราะว่าเพชรมรกตเรื่องของอาวุธก็ไม่แพ้ครับ โอ้วาง 2-3 แข้งเลยครับเอาละครับขยับต่อแล้วครับทางด้านของยอดพนมรุ้งครับ เรียกว่าต้องดูกันขนาดนี้เลยครับช็อตต่อช็อตเลยครับทุกอาวุธมวยไทย เอาละครับยอดพนมรุ้งไม่เข้าครับ ขวาปลายเท้า แทงขวาครับ เพชรมรกตตีเข่าซ้ายครับเสียบซ้ายมาครับยอดพนมรุ้ง โอ้เอาแล้วครับยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับตอนนี้หันไปมองทีมงานครับเพชรมรกตกระแทกหมัดเพชรมรกตตีเข่าขวาไปตีเข่าซ้ายครับ เสียบซ้ายครับยอดพนมรุ้งเพชรมรกตตีเข่าซ้ายครับยอดพนมรุ้งเสียบซ้ายมา เกมบีบหัวใจครับ บีบหัวใจบีบหัวใจ เจอเข่าขวาของเพชรมรกตไป2ดอก ตีซ้าย ฟันศอก กระทุ้งขา เสียบซ้ายเสียบซ้ายมาครับ ตีเข่าขวาครับเสียบซ้ายมาครับ โอ้แกมาเร่งก็ทำได้ดีครับเพชรมรกตนี่ครับ พอบทจะเดินบ้างก็ทำได้ดีครับ เดินต่อครับฟันศอกแทงเข่าซ้าย วางแข้งซ้ายมาครับเตะไม่เข้าครับยอดพนมรุ้งเพชรมรกตได้ใจตีเข่าขวาครับเสียบซ้าย ไม่เข้าแล้วครับ ตีเข่าขวามาครับ โอ้ถึงเงินตีเข่าซ้ายครับเพชรมรกตโอ้ ข้ามฝั่งมาทางด้านของเพชรมรกตกลับมาต่อแล้วครับ ตั้งแขนแทงสู้ครับยอดพนมรุ้ง แล้วก็แม่อัดเข้าเชือกอีกที โอ้หันมายิ้มกับเมียครับเพชรมรกต หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห เรียกว่าต้นยกเพชรยอดพนมรุ้งนี่ครับโบ๊ทครับ โอ้ ไปผ่อนเกมนิดเดียวนะครับเพชรมรกตนี่แซงเอาชนะเลยครับ เขาเรียกว่าเสียวแล้วรับครับแบบนี้ครับเสียวแล้วรับของแท้ครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ ชูมือไปที่เพชรมรกตวสังประภัยครับ โอ้ท่านต่อบางคนนี่หายใจไม่ทั่วท้องครับ เพราะกลางอากาศนี่ต่อไปเยอะ เสียวแล้วรับของแท้ครับ49-48ครับทั้ง3เสียงครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับ